โอเคทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชว์ไมทอยนะวันนี้เราก็มาต่อกันใน part ที่สองเลยนะฮะ โอเคนี่ฮะทุกคนฮะตรงนี้เป็นด่านธนูซึ่งเราก็ต้องเอ้ยหลังหินโอเคนะหลังหินโอเค ทันไหมอ่าโอเคทันแล้วก็โดดลงไปด้านล่างนะฮะอุ้ย เอออ้าว เอ Stela Stela เอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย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 มันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้ อ่าอ้าวอ๋อเป็นคนเหรอ อ๋อเป็นคนถือถืออะไรนะเขาเรียกไม่รู้ว่าที่มันจุดไฟได้อะที่เป็นไม้อะ อ้าวมาโผล่ที่ไหนเนี่ยกู โอ้โห Stela ลูกหล่นลงมาเจ็บไหมเมื่อกี้ น่าจะโดนคนเมื่อกี้จับมาไว้ที่นี่นะฮะ ตรงนั้นมีบันไดก็ต้องขึ้นไปด้านบนสินะ โดดไม่ถึงหรอ แสดงว่าต้องเอาอะไรมาไอ้นี่แน่เลยต้องเอาอะไรดันมาแล้วก็ให้เราอะขึ้นไปอันนี้ดันได้ไหมอ่าฮะดันได้ทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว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 ดันมาลากมาลูก Stela มันควบคุมยากนิดนึงนะทุกคนมันไม่มีปุ่มจอยให้กดนะ อุ้ยลากมาสิเป็นอะไรกับนิ้วตัวเอง เป็นอะไรกับนิ้วตัวเองก่อน เดี๋ยวลากอันนี้มาก็จะขึ้นไปด้านบนได้นะฮะทุกคนอ่าโอเคขึ้นเลยอ่ากระโดดฮึบเออเฮ้ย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 เร็ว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  โอ้โห เฉียดตายนะคะด้านล่างมันคืออะไรอ่ะ เป็นด้วงอีกแล้วเหรอ เหมือนด่านที่หนึ่งเลยป่ะทุกคนเหมือนคลิปที่แล้วเลยเนาะแบบแรกๆเลยที่โรงงานอ่ะเออ ตรงนี้ให้ทำอะไรเอ่ย ให้ปรับไอ้นี่เหรอ ทำอะไรอ่ะให้ไอ้นี่เหรอให้กดที่โซ่เหรอแล้วก็ลาก อ้าวมันกดบ่ได้อ่ะสู มันกดบ่ได้ เดี๋ยวต้องไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรว่ะ ทำไงอ่ะทุกคน มันกดไม่ได้อ่ะมันต้องให้ไอ้นี่อ่ะหล่นไปด้านล่างแน่เลยผมว่านะ กดสิ กด กดที่โซ่ก็กดไม่ได้หรอทำไงอ่ะ อืมถ้ากดที่โซ่ไม่ได้ แป๊บนึงนะทุกคนครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ถ้ากดที่โซ่ไม่ได้ก็ต้องกดตรงนี้ป่ะไอ้ที่มันเป็นไอเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บ กดเออได้แล้วทุกคนแล้วก็ลากไปด้านหลังนะฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นหล่นไหม อือ อือ หล่นเออ สวรรค์โปรดเปิดทางให้เราแล้วนะฮะ แล้วก็น่าจะต้องลงไปด้านล่างไหมอะตรงนี้มันลงไปไม่ได้หรอ แสดงว่าต้องลงทางบันไดนะคะทุกคน ตรงนี้ก็ลากไม่ได้แล้วโอเคครับ ลงทางบันไดจ้าลงทางบันได อันนี้มันจะหักปะวะ ไอเนี้ยอันนี้มันจะหักปะวะไม่หักหรอกเนาะเออ ไปเลย Stela ลูก ไม่ตายใช่ไหมเออมั่นใจไม่ตายฮึบ อ้าวเฮ้ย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 โอ้โหสไลเดอร์สไลเดอร์ลงมาเลย <laughs> นั่นกูมาโผล่ที่ไหนอีกเนี่ย เออเหมือนจะเป็นวิหารบ้านทุกคนเหมือนจะเป็นที่นี่เหมือนเป็นมัสยิดเอ้ยไม่ขอโทษครับขอโทษขอโทษ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพีระมิดเออเป็นสิ่งก่อสร้างแบบเก่าๆอ่ะดูดิเป็นหินหมดเลย ต้องหาอะไรมาตรงนี้อีกแล้วเหรอ เนี่ยมันขึ้นไม่ได้ครับทุกคนครับต้องหาอะไรมาลากแน่เลยแป๊บนึงนะ เราต้องสำรวจให้หมดนะคะทุกคน ตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่า เนี่ยโดดขึ้นไปก่อนทุกคนครับอ่าโดดได้อ่านี่ไงครับ เราเจอเหมือนกับเป็นรังอะไรสักอย่างนะคะทุกคนโอเคลากได้แหละเนาะ เออแป๊บนึงแป๊บนึงลาก โอเคโอเคครับทุกคนครับลากได้เนาะ ลากอันนี้ลงไปด้านล่างนะฮะไปอ้าวไม่ลากเหรอ Stela ลูก Stela เดี๋ยวลงมาก่อนลากไม่ใช่ขึ้นโอ้ย ลาก กดค้างเออเนี่ย แล้วมันจะหล่นทางไหนอะทุกคน มันจะหล่นทางนี้เหรอที่เป็นทางลาดหินลงไปเนี่ยนะ เอ่อปลอดภัยใช่ไหมหินจะไม่แตกใช่ไหม ไม่ใช่ว่าหล่นลงไปแล้วมันจะวิหารพังนะ อ่าหล่นลงมาได้นะทุกคนครับมาแล้วมาแล้ว เออ แล้วเราก็ลากบอกว่าลากไม่ใช่ขึ้นโอ้ย เราก็ลากอันนี้ไปไว้ตรงนู้นนะฮะทุกคน โอเคครับด้านล่างเหมือนจะเป็นอักษรอักขระเขียนไว้ด้วยนะแล้วก็มีสัญลักษณ์เต็มเลยด้านล่างอ่ะเห็นไหมทุกคน เออเนาะเราต้องขึ้นไปด้านบนแล้วต้องเจอกับอะไรอีกเนี่ย ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นด้านบนก่อนหรือว่าลากอ่าลากมาอีกอ่ะขึ้นจะได้ลากทีนี้ขึ้นนะลูกนะ ขึ้นโอเคกระโดดนะฮะทุกคน โอเคครับเดินกลับไปไม่ได้นะฮะต้องเดินต่อไปนะคะทุกคน เอ่อ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเนาะ โดดขึ้นได้ป่ะตรงนี้อ่าโดดขึ้นได้นะฮะ กระโดดไปเลย อู้ว้าวด้านล่างเป็นถ้ำอย่างนั้นน่ะเหรอ มันคือเหมือนเป็นอุโมงค์เหมือนเป็นถ้ำนะฮะทุกคนครับเข้าไปได้เนาะ แสดงว่าเข้าไปได้ก็ต้องไปโผล่สักที่นึงอ่ะอ่านี่ไงอุ๊ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบตกลงได้ใช่ไหม ลงได้ใช่ไหมวิไม่ตายเนาะ โอ้โหเข่าสุดเลยไหม ไอ้กล่องนี้ลากได้ กล่องนี้ลากได้ปุ่มนี้คือปุ่มปุ่มอะไรเอ่ยเฮ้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 ยเดี๋ยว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 อย่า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  อย่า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 เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันจะทับเราปะเนี่ย เร็วเร็วเร็วเออไม่ทันคิดนะฮะทุกคนครับ Stela เบนเตะอ้าว what ยังไม่ได้ทำอะไรดูตายแล้วนะเอาใหม่ครับทุกคนครับ โอเคผลักลงมาโดดลงมานะฮะ เฮ้ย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 เอา ผมไม่กดอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะเอาใหม่เอาใหม่ แป๊บนึงรอให้ Stela ขีดก่อนหรือว่ามันต้องเดินต่อไปเหรอด้านหน้ามีอะไรบ้าง อุ๊ยอ้าวมีกรงด้านหน้าหูย ด้านหน้ามีกรงแสดงว่า เราต้องออกมาสิออกมา เออ เราต้องเอาอะไรสักอย่างไปทับปุ่มอีกปุ่มนึงอ่ะแป๊บนึงขอขอเบาเสียงแป๊บนึงนะทุกคนโอเค ลงมาสิ ลงมาขึ้นไปทำไมเราบอกให้ขึ้นแล้วลงบอกให้ลงแล้วขึ้นโอ้ มาลากมา ลากมาเลย แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราขอไปกดอีกปุ่มนึงก่อนนะ ปุ่มที่สอง ขึ้นก็ไม่ได้นะฮะทุกคนเออขึ้นได้ก็บ้าแล้วแหละเนาะ ไอ้ปุ่มนี้มีมีไว้ทำอะไรปลอดภัยใช่ไหมอือ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กด กดแล้วมันไอ้นี่ตะแกรงไอ้กรงมันจะลง ไม่ทันว่ะทุกคน แสดงว่าเราต้องเอากล่องอันนี้ไปกดตะแกรงไอ้ไปกดเอ่อปุ่มกรงเอาไว้นะ โอเคไปเร็ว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 ผ่านปุ่มนี้ก่อน ปุ่มนี้ เร็ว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  ถึงปล่อยเร็ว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  โอเค ทันนะฮะ โหทันเยอะเลยทุกคน หืมฝุ่นถึงกับคลุ้งเลยนะฮะ โอเคครับเดินต่อไปเด้อ ตรงนี้ก็ไปต่อไม่ได้แล้วเนาะก็ต้องเดินไปตรงนี้นะฮะอุ๊ย อะเด อุ้ย มีหวังโดนนี่เละนะฮะต้องหาจังหวะครับทุกคนครับ ต้องหาจังหวะแป๊บนึงนะอีกรอบ นะครับให้มาอีกรอบนึงก่อนไปเออโอ้โห เฉียดตัว Stela ไปนิดเดียวทุกคนจะขีดเมื่อกี้ ด้านล่างนี่อะไรเนี่ย หล่นลงมาเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอ่ะเป็นมันเป็นเป็นบันไดเหรอโอ้ยมันกลิ้งลงมาเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นขึ้นขึ้นวันนี้ Stela ขึ้นเออโอเค ก็อ้าว what ขึ้นแล้วก็ขีดอ๋อทำไงอ่ะ ลงมาอย่างนี้เหรอเอาใหม่เอาใหม่เราต้องขึ้นเราต้องขึ้นมันให้ได้ไวที่สุดนะฮะ ขึ้นขึ้นเร็วๆ โอ้โหเป็นขั้นบันไดเลยดูดิทุกคนขึ้น อืชเออไม่รอดอ่ะทำไงอ่ะ แสดงว่ามันต้องกระโดดข้ามอันนี้ตอนต้องกระโดดสวนมันกลับไปเหรอ ตอนนี้ว่าเราขึ้นไปด้านบนอะอ่ะลองดูดิมา เร็ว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 รีบเลยจ้า รีบเลยจ้า กระโดดฮึบ มากระโดดสวนเออโอเค ทุกคนผ่านแล้ว เฮ้ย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 อ้าว มันกลิ้งกลับมา เดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง วิ่ง เร็ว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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรเลินเดี๋ยว อ้าว ด้วง รอดจากวงล้อมาโดนด้วงกิน อ๋อนี่ไงทุกคนครับ เร็ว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 อ๋อไม่รอดอ่ะ วิ่งเลยนะทุกคนนะโหลดใหม่ โอเค วิ่ง กระโดด กระโดด กระโดดอ่าฮะเอาขึ้นมาไม่ได้หรอกพวกแกน่ะ แสดงว่าไอ้ด้วงพวกนี้มันขึ้นมาบนก้อนหินนี้ไม่ได้นะคะทุกคน กระโดดต่อไปนะคะนนท์ครับตรงนี้เป็นทางขึ้นไปเลยอะเราต้องเดินผ่านสะพานก้อนหินอันนี้ไปนะฮะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าด้านหน้ามันจะมีอะไรบ้าง โอ้โห แล้วถังเต็มเลยดูดิทุกคนด้านล่างอะถังที่ใส่ด้วงเอาไว้อะเต็มเลย แสดงว่าในถังอะมันจะมีด้วงอยู่ด้านในนะทุกคนไอ้ที่มันเป็นถังที่ทำจากหินน่ะ เออ โอเค ตรงนี้อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าว โอ้ทำไงอะอืมแป๊บนึงนะ ขอคิดก่อน กระโดดตรงนี้ยังไม่ได้นะฮะ กระโดดขึ้น หรือว่าต้องไอ้นี่หรอ ต้องสวนหรือเปล่า หรือว่าต้องยืนมันนี้แช่ไว้อะลองยืนแช่ก่อนทุกคนครับ ยืนแช่กระโดดเข้ามาตรงนี้อ่าฮะ โอเค แล้วก็กระโดดลงไปนะฮะทุกคน อ้าว ขีด แสดงว่าจังหวะที่มันกำลังเอนตัวลงมาทางซ้ายเนี่ย เราต้องรีบสวน สวนออกมานะฮะ เอาใหม่ทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้ง ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน โอเค วิ่งเลย สาม สอง หนึ่ง กระโดด อึช โอเค ตรงนี้ผ่านได้นะคะ สบายมากตรงนี้ เราขึ้นบนหินนะคะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าขึ้นบนหิน สาม สอง หนึ่ง กระโดด อึช โอเค เอ็นตัวลงมา มาฝั่งซ้าย เออ เป็นไงล่ะ ความฉลาดต้องยกให้ข้านะ <laughs> โอ้โห ผ่านมาได้แล้วก็เจอกับอะไรอีกเนี่ย โอ้โห ด่านนี้จะเป็นเหมือนกับดักป่ะ โอ้โห เป็นไฟเลยเหรอพี่ กูจะผ่านมายังไงเนี่ย กระโดดข้ามอันนี้ไปเหรอ ปลอดภัยใช่ไหมวิ เอาปลอดภัยแหละ โอเคงั้นทุกคนครับ ทางผ่านฉลิว แล้วตรงนู้น เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ด้วงด้วง มาจากไหนอีกเนี่ย ต้องกดไฟเผาด้วงเหรออะกด เอออ๋อ ต้องเผาด้วงนะคะทุกคนคะ เพราะพวกนี้มันจะกินเราได้นะฮะ แล้วก็ร้อยไฟดับนะฮะทุกคน เดี๋ยวลองดูก่อนกดใหม่ เฮ้ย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  โอ้ยมาตายโง่ๆอีกแล้ว my god เอาใหม่กันทุกคนครับ กระโดดข้ามปุ่มนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ล่อให้ด้วงมา แล้วเราก็กดเผาด้วง แล้วก็รอให้ไฟหมดแล้วเราก็เดินนะฮะ โอเค เดินมาตรงนี้ เจอด้วงวิ่งกลับนะฮะมันมึงรอ รอ รอด้วงก่อน วิ่งกลับมาเปิดไฟ นี่แน่ โดนเผาไปเป็นไงเหรอพวกมึง แล้วก็รอให้ไฟดับนะคะทุกคนครับ อย่าใจร้อนเด้อ ดับ อ่า โอเค เห็นไง เป็นไง บอกแล้วเนี่ยว่าต้องทำอย่างนี้ ถ้าถ้ากดอันนี้อ่ะ อันนี้ก็ติดไฟเหมือนกัน แล้วมีไว้ทำอะไรตรงนี้ มันมีไว้ทำอะไรเนี่ย ปุ่มตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มีวงล้ออีกแล้วนะคะทุกคนครับ กดได้ กดได้แล้วก็เปิด อ่า โอเค เฮ้ยเฮ้ยอ้าว เดี๋ยว ถังหล่นลงมา วิ่งกันสิครับจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคทุกคนเรารอดจากด้วงมาแล้ว โอ้ my god ตรงนี้เหมือนจะเป็นอักขระอีกแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นอะไรปะเหมือนเป็นงูเลยอ่ะ เออ อย่าบอกว่าต้องเจอกับงูตัวใหญ่ตัวยักษ์เนี่ย ไม่เอานะ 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 ไม่เอา ตรงนี้กระโดดได้ก็กระโดดไปนะครับทุกคน โอเคครับ เกม save แล้วนะ อ้าว เดี๋ยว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 ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นกระโดดใหม่กระโดดใหม่ อือโอเค แล้วก็กระโดดตรงนี้นะคะ ขึ้นทางลาดไม่ได้ หรือว่าขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นได้ปะขึ้นไม่ได้นะคะทุกคน งั้นต้องกระโดดตรงนี้ต่อไปเหรออ่ะลองดูสิอ่ะ แล้วก็ขึ้นตรงนี้เหรอ อ่า จริงๆด้วยครับทุกคนครับ กระโดดอือกระโดด อ้าว เดี๋ยว <laughs> บอกแล้วว่าตายโง่ๆอุ้ย เอาใหม่ทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห นี่คือแบบตายโง่ ตายโง่มากเลยนะ โอเคทุกคน เอาใหม่นะคะทุกคน ตรงนี้กระโดด ตรงนี้กระโดด ขึ้น ขึ้น ขึ้นสิพี่ ขึ้น เออ ตรงนี้นะทุกคนครับ หนึ่ง สอง สามไป เออ โอเค ผ่านฉลิวนะคะตรงนี้ โอเคนะ เฮ้ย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  อ้าว จะโดดข้ามเหรอ มันจะไม่มา อ๋อ เป็นกับดัก โอ้ my god ต้องระวังให้ดีนะเนี่ย ดีนะที่ไม่ข้ามเดินไปอ่ะ เมื่อกี้ที่เดินต่อไปอ่ะ โอเคฮะ ตรงนี้เราก็เดินต่อไปได้เลยนะฮะกระโดด คือยังเนี่ยสู กับดัก กระโดดอึชกระโดดอีกรอบ กระโดดอีกรอบ เออ โอเค แล้วนะนี่คืออะไรเอ่ย อุ้ย อุ้ย หินดัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น ขึ้น อ่า โอเค ขึ้นนะฮะ มันจะค่อยๆดันมานะ แล้วก็เราต้องไปขึ้น เอ่อ ที่อยู่ฝั่งซ้ายตรงนั้นเห็นไหมตรงนั้นที่เป็นก้อนหินนะ เออ ที่เป็นระเบียงคล้ายๆบันไดอ่ะ เออ นั่นแหละ อ่า ตรงนี้ขึ้นได้นะคะทุกคนครับ มา สบายแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นต่อเลยนะคะทุกคนครับ โอเค เฮ้ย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 อ้าว มันไม่หยุด มันไม่หยุด เอาใหม่ครับทุกคนครับ วิ่ง กระโดด อึชกระโดด โอเค แสดงว่าจังหวะเมื่อกี้ก็ต้องเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับเจอวงล้อเลยก็คือต้องรีบเดินสวนนะคะทุกคนต้องกระโดดสวนไปเนาะ โอเค ตรงนี้ง่ายได้นะคะ แต่ตรงนี้นี่สิ ตรงนี้นี่สิแป๊บนะทุกคนนะ โอเค สาม สอง หนึ่ง กระโดด อึช สวน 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 เออ รอดเปล่า อุ้ยรอด รอดทุกคน รอด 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 โอ้โห รอดมาได้ไงเนี่ย Stela Stela ขาหักลงมาเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยรอดแล้วสินะ หวังว่าจะไม่เจออะไรแล้วนะทุกคน หวังนะ หวังนะ หวังเลย โอเคนะทุกคนครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ด้านหน้านี้ไว้ใจได้ใช่ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมด้านหน้า ไม่มีอะไร เฮ้ยเฮ้ย อ้าว อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ้าว มาโผล่ที่ใหม่ ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย อุ้ยจะสีคนละโทนกันเลยอะ ที่นู่นสีมันออกเทาๆดำๆ ในนี่สีมันออกโทนแบบแปลกๆอะทุกคน เออ แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นหอดูดาวบ้านเนี่ย มีลูกกลมๆอยู่ด้านบนน่ะ <laughs> หอดูดาวอ่ะฉัน เอ๊ะ ตรงนี้มีให้กดนะฮะ เหมือนจะเป็นทอชนะฮะทุกคนกดได้ จุดไฟหรอ จุดไฟตรงนี้แล้วก็ไปจุดตรงนี้ต่อทุกคนอย่างนี้หรือเปล่า เออเนี่ยใช่จริงๆด้วย โยนเข้าไป อ่า โอเค มันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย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  เอ๊ะ อะไรห้อยลงมา อ้าว มีปุ่มออกมานะคะ มีปุ่มงอกออกมาจากดิน เอ้ย มีปุ่มงอกออกมาจากหินด้วย โอ้โห ทำอะไรอ่ะ โอ้โห ปรับชิ้นส่วนให้ตรงกันหนอ โอ้ my god โหดไปป่ะ ปรับไงก่อน ต้องปรับเป็นรูปอะไรอ่ะ ให้ให้มันตรงให้หมดหรอมันต้องเอาใหม่ดีแป๊บนึง เอานี้ดีกว่า หรือว่าเอาอันนู้นดี เอาอันนี้เหอะ อันนี้ก่อนนะคะทุกคนครับ กดแล้วก็หมุนนะคะ อ๋อ มันจะเป็นแสงหมุนแล้วต้องหมุนให้หินมันตรงกันหรือเปล่าที่ห้อยอยู่อ่ะ เออ น่าจะใช่นะทุกคน แต่มันทำไงอ่ะ เราดูอันที่หนึ่งแล้วกันนะทุกคน อันที่สองไม่ได้ อ๋อ อันที่หนึ่งเหมือนจะเป็น มันจะเป็นอันเล็กป่ะทุกคน อันที่หนึ่งเหมือนจะเป็นอันเล็กนะคะ ส่วนอันที่สองเหมือนจะเป็นอันที่อันอันใหญ่อะทุกคนที่ที่ห้อยอยู่อะนะ เออ ต้องทำไงวะ ต้องหมุนให้ตรงหรอ คือหมุนให้ตรงอะหมุนได้ แต่อุปสรรคคือมันคือรูปอะไรนี่สิ เออ โอ้โห ปวดหัวเลยทุกคนแป๊บนึงนะ ขอคิดก่อน เอาใหม่นะทุกคน ต้องหมุน เออ ต้องหมุนยังไงอะ อืม มันจะเป็นรูปสัญลักษณ์หรอ หรือว่าเป็นรูปงูเมื่อกี้ที่เราเจอที่สลักอยู่บนหินเมื่อกี้ ใช่หรือเปล่า แต่บล็อกมันเป็นสี่เหลี่ยมๆอ่ะ ก็ทำไม่ได้ หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ตอนที่เราเพิ่งเกิดเมื่อกี้วะ เออ เออ ใช่ใช่ น่าจะเป็นสัญลักษณ์เมื่อกี้นะคะทุกคน โอเค รู้แล้ว อ่า โอเคครับทุกคนครับ น่าจะหมุนให้ตรงกับสัญลักษณ์เมื่อกี้นะ แป๊บนะทุกคน กดสิ Stela กด กด เออ อ้าว กดสิ Stela โอ้ย มึนจังเนี่ย อ่า หมุน หมุนแล้วก็มันจะเป็นม้วนๆนะทุกคน อ่า อ่า หยุด เออ ใช่ใช่ใช่ โอเคครับทุกคนครับ ถูกต้องแล้วครับที่เราทำอยู่เนี่ย ถูกต้องแล้ว แล้วก็หมุนอันนี้เป็นกรอบนอกนะคะทุกคน หยุด อ้าว หยุด หยุด หยุดไม่ทัน เอาใหม่ครับทุกคนครับ เป็นกรอบนอกให้ตรงล็อก อันนั้นไง อู้ ตรงแล้วเมื่อกี้ตรงแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ อ๋อ หรือว่าไม่ใช่วะ มันควรจะล็อกให้เรานะเมื่อกี้ เอาใหม่ดิทุกคน แป๊บนึง หมุนให้ตรงล็อกเมื่อกี้นะคะ หมุนฟึบ หยุด เออ อุ้ยเหี้ย <laughs> เย้ เปิดแล้วทุกคน แล้วเราก็ต้องขึ้นอันนี้หรอ น่าใช่นะ เออ ขึ้น โอ้โห ลอยได้ซะด้วย ลอยได้ซะด้วย มันจะพาเราไปที่ไหนก่อน ประเด็นตรงนี้หรอ ตรงนี้เหมือนจะเป็นหอคอยบ้านทุกคน เออนะ น่าใช่เป็นหอคอยนะตรงเนี้ย แล้วลงไงอ่ะ อย่าบอกมันต้องกระโดดลงไปน่ะ อ๋อ มีช่องให้ล็อกลงไปนะคะทุกคน โอเค save นะคะ เกม save แล้ว ตรงนี้กล่องตรงนี้ลากได้ปะ ลากได้นะคะทุกคนแสดงว่า เออเราต้องมาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปใช่ไหม เออ น่าใช่นะฮะทุกคน กระโดดขึ้นไป แล้วก็กระโดดนะฮะ เออแล้วมันไปไหนต่ออ่ะ เออว่ะ เออ มันมันมันไปต่อไม่ได้ว่ะทุกคน ทำไงอ่ะ เจอปัญหาครับทุกคนครับ ตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วครับทุกคน หรือว่าต้องไปฝั่งนี้หรอ เออ ฝั่งไอ้ฝั่งซ้ายไปได้หรือเปล่านึงนะ ขอไปดูก่อน ฝั่งซ้ายก็น่าจะไปไม่ได้นะ เออเนี่ยกระโดดไม่ถึงทำไงอ่ะ เออว่ะทุกคนทำไง <laughs> ทำไงอ่ะ หรือว่าต้องลากไอ้นี่มาหรอ ลากไอ้นี่มาฝั่งซ้ายอย่างงี้หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลง ลงก่อนลงก่อน เออ ลงแล้วก็ลากอันนี้มา โอ๊ย ลงสิพี่ เนี่ยมันกระโดดไม่ได้ทุกคนตรงเนี้ย อ๋อ งั้นเอาเป็นว่าเราขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะ เพราะว่ามันขึ้นไปไม่ได้อะผมก็ขี้เกียจไปคิดนานด้วยนะคะ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ รอดู part สามได้เลย บาย